ถั่วเน่าเมอะผัดไข่ใส่ชีลาวจ้าเพื่อนๆ
ผัก
ถั่วเน่าในที่นี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ พวกเทมเพ่ พวกที่เขาเรียกว่ามิโซะอะไรนั้นค่ะ ก็จะมีพรีไบโอติกเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวิธีการทำ ขั้นตอนการทำอาจจะแตกต่างกันไป แต่อันนี้มันเป็นของคนเหนือเนาะ คนเมืองเขาทำแบบนี้ บางคนก็เรียกถั่วเน่าอึ บางคนก็เรียกถั่วเน่าเมอะนั่นแหละค่ะ แต่เดี๋ยวนี้จะหากินแบบที่อร่อยอร่อยเหมือนเมื่อก่อนนี่ยาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะทรงคงทรงเครื่องกันและใส่พริกใส่อะไร เมื่อก่อนเนี้ยเราจะซื้อมาเป็นห่อแล้วก็เอามาแกะกินกับข้าวเหนียว กินกับพริกหนุ่มนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขามีการใส่ส่วนผสมอื่นๆ เข้าไปด้วย ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ แต่วันนี้เราจะมาผัดไข่นะคะ เหมือนในวิดีโอที่ทำนั่นเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เอาไข่ลงไปผัด ใส่พริกตำๆ นะ พริกใส่กระเทียมเท่านั้นแหละค่ะ ลงไปผัดด้วย เสร็จแล้วพอไข่สุกแล้วถึงจะเอาถั่วเน่าลงไปผัด ผัดคนไปคนมาก็ใส่ผักชีลาวแค่นี้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะคะ เพราะว่าถั่วเน่านี่เขาก็มีรสชาติเค็มอยู่แล้วล่ะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ กินกับข้าวสวยก็อร่อยเหมือนกัน ถ้าดูๆ แล้วเหมือนจะแห้งไป ก็เติมน้ำได้นะคะ นิดหน่อย แค่พอขลุกขลิกเท่านั้นแหละค่ะ คือผัดอันนี้จะไม่มีน้ำนะทุกคน ตอนทำนี่ ตอนผัดนี่ก็อาจจะส่งกลิ่นหน่อยนะคะ ถ้าครัวปิดนี่ก็ต้องรีบเปิดเครื่องที่ดูดกลิ่นเลยแหละค่ะ แต่ถ้าทำเป็นครัวเปิดก็ไม่เป็นไร เขาก็จะส่งกลิ่นพอๆ กับทอดปลาเค็มอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่พอผัดเสร็จก็กลิ่นก็จะหายแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นของผักชีลาวนี่แหละค่ะ มากลบกลิ่นของเขาด้วย ผัดไปผัดมาเสร็จแล้วก็ตักเลยค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆ นี่
จะอร่อยเลยค่ะ
คนเหนือทุกคนแทบทุกคนนะคะ จะรู้จักไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ค่ะ คือถั่วเน่าเมอะนี่ก็เอาใส่ผักกาดจอก็อร่อย ใส่พวกแกงตูน แกงผักบุ้งเอย แกงยอดมันเอย อะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากค่ะ มันจะทำให้น้ำแกงนัว คนเหนือสมัยก่อนๆ โน้นจะรู้จักถั่วเน่ามากกว่าปลาร้าค่ะ